เอาละฮะสวัสดีครับของช่อง BADTEDDY เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเล่นของ Mask Rider Super Climax Super Hero ฮะ เรามาต่อจาก game ที่แล้วที่เราเล่นอะไรนะฮะ นั่นแหละ ขอโทษนะครับทุกคนที่แบบรอผมเล่น game นี้อยู่ผมต้องขอโทษจริงๆที่แบบห่างหายไปแบบนานมากๆนะครับ ขอโทษนะครับ ผมจะ กลับมา cast game ต่อนะครับ ถ้าใครอยากเห็นผมอยากแบบ ให้กำลังใจผมก็สามารถ กดติดตามกดไลค์ได้เสมอนะครับ เราจะ ทำให้ทุกคน มีความรอยยิ้มกันนะฮะ เราจะมาเล่นของ Double ฮะ เอาร่างไหนดี เอาร่างนี้แล้วกัน ร่างไงไวแฟงปะ ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว Double ก็มาดิฮะ มาดิฮะ คิดว่าถือกีตาร์แล้ว เก่งเหรอครับ เดี๋ยว นี่โอ้โห เฮ้ย โอ้โหโอ้แรงแรงโอ้โหโอ้ชุดเดียวยังเจ็บ ไม่นะไม่นะ เฮ้ย มันเอาก่อนเลย โหดนะเราอะ เฮ้ย เก่งหลบไป เอาดิเอาดิ ไม่นะไม่นะ มาถึงแมตช์แรกก็โชว์แพ้กันเลย ทำไมอ่ะทำไมยังแพ้ มาใหม่ใหม่ กลับมาก็โชว์แพ้ก่อนเลย ยอมไม่ได้มันยอมไม่ได้อย่างเงี้ย เจอกันเจอกัน แค่2ดาวเองแค่2ดาวเอง เรามีเอาพี่ดีเคไปเคลียร์ให้ ฝากไว้ครับพี่ เอาดีดีกว่า โอเค เจอพี่ดีเคแน่มึง สารที่เราแค่อ่อยให้ดู พี่ดีเคครับฝากไว้ครับ ก่อนเลยอ่านก่อนเลยอ่านก่อนเลย ป้องกันเก่งนะเราอะเก่งนะเราอะ เก่งจริงๆเก่งจริงๆก็แค่เล่นตัวนั้นไม่เป็นโด เก่งยังไงนะเราอะ เก่งอะไรอย่างนี้ นะฮะ เก่งจริงๆ เก่งยังเลย เก่งจริงๆ รอบที่แล้วก็เล่นจังเลย โอ้โห แรงจังวะ ยังใช้ไม่ได้ ยังใช้ไม่ได้ ตายซะ ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา จะไม่ซะ ไรเดอร์ คิก ตูม อะไรท่อไปดิ เอ้ายังไม่ตาย อีกสักที ตายยากจริงๆเลยตายยากจริงๆเลย ถึกจังวะ โดนนิดเดียวเองนะไม่ยังไม่ตาย เฮ้ยแค่ ได้อะไรได้ตัวใหม่ด้วย โหยยังถึกเลยตัวเมื่อกี้ ตายยากจัง มา ด่านนี้ก่อนแล้วกัน เจอวีหนึ่ง ถ้าแบบว่าถ้าใครอยากให้ผมแปลภาษาญี่ปุ่นผมคงแปลไม่ได้แล้วต้องขอโทษอีกทีฮะ แปลไม่ได้จริงแค่ภาษาอังกฤษผมก็แปลไม่ได้ มาสู้กันต่อครับ ไรเดอร์คลิกกันเลย ด่านนี้ easy อ่ะ easy จริงๆ easy จริงๆ game มัน โอ้ขอโทษครับพี่ ไม่น่าดูถูกพี่เลย เยี่ย ฮะ บาดได้ด้วย งั้นก็เอาไรเดอร์คลิกได้ไปกินแทน easy เกือบจะโชว์ท่าไม่ตายซะหน่อย เย่ ได้ด่านใหม่แล้ว โอ้ เอาด่านนี้แล้วกัน เฟอร์เซ่เฟอร์เซ่ก็เจอกับเมเทโอ เมเทโอเมเทโอ ใช่เมเทโอป่ะวะ ร่างนี้ด้วย ทำไมอ่ะ
何でも受け止めるって言ったよな。お前まさか。だったら受け止めてくれ、如月。な、やられるわけにはいかねえ。
นี่เจอกันหน่อยครับ
ラウンドワン。
ยิงยิงยิง ยิง ยิง อย่างโกง โอ้โห
弱いな。
โอ้ sorry พี่ เต็มเต็ม เอ้ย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  ก็มันโกงเนี่ยแหละครับ สุดแบบไปดิสุดแบบไปดิ เอาไปกิน นี่ จากบ้าอวกาศมาแล้วอ่ะฮะ ไปเลย ย่อ ตุ้ม ฮะสำเร็จแล้วนะ
KO。ミッションクリア。よくやったな。
สุดยอด แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งด่านแล้วฮะ
隠し要素が。
ว้าว
行きたい場所を選んで。
สู้อีกสัก3แมตช์แล้วกันรอมีแล้วก็แบบ อีกสัก3ตา
ミッションを選んで、このミッションで
แจ๋ว
難易度ミッションスタートだ。
เล่นตัวไหนก็ได้เอาตัวไหนดีเหรอ เอา คู่หัว ไหนก็โฟเซ่ก็โฟเซ่สักรอบ หลังนี้ ร่างธรรมดาดีกว่า ใช้อะไรดี เซตธรรมดา ลำโพงแล้วก็ น้ำแข็ง กรรไกรเอาอันนี้ก่อน ธรรมดา เอา
ラウンド
อวกาศมาแล้ว
ファイト。
อวกาศ ล่องหนไปดิ ล่องหนไปดิ โอ้ เอานี่ไปกินซะ เอ้ย ไม่ถึงวะ ไม่ถึงก็โดนเลยนะเรา นี่ คอมโบ อวกาศมาแล้ว ย่อดรุม เย้
ミッションクリアだ。
ชนะแน่นอนอยู่แล้ว
新しいフォーム。
เป็นจะร่างใหม่
行きたい場所を選んでくれ。
อีก2แมตช์เอาด่านไหนด่านนี้เลยก่อน โอ้
ミッションでいいか。難易度ミッションスタートだ。
มีประเด็นกันด้วย มาดิครับมาดิครับ ติดพิษไปเด้ ไม่มีโอกาสให้เปิดก่อนอยู่แล้ว game นี้มันไวจริงตายซะ ย่อ คือตัวอะไรเว้ย โหดจริงๆ
ミッションクリアだ。
easy มากตานี้
結構やるじゃねえか。新し
เอาละอีกแมตช์หนึ่ง โห เอาด่านนี้ละกัน เจอตัวอะไรเอ่ย เย่ เลือกตัวไหนก็ได้ด้วยแจ๋ว เอาตัวไหนดีล่ะเมีย ตัวไหนดีเนาะ ตัวนี้ดีกว่า ก็มาดิครับ ไม่เคยกลัวหน้าไหนวะ
ラウンドワン。
ย่อ เข้าไปใช้ปืน อ้าวไม่โดน จะเป็นออนฮัท โอ้ โอ้โอ้ ออนฮัทยิ่งนัก เฮ้ยว้าว โชว์ผิวเหรอโชว์ผิวเหรอ โชว์ผิวเหรอโชว์ผิวเหรอ โชว์ผิวเหรอจังหวะมันได้ จังหวะมันได้ ไม่ค่อยจะโกงเท่าไหร่เลย ฮะ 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 การแกล้งบ่อยเป็นเรื่องที่ดีจริงๆฮะ หวัดดี หวัดดี หวัดดีพี่น้อง มันจะเกรียนเกินไป เล่นอยู่แค่นี้ก็ฮะ ตายซะ ก็เชี่ยเลยแม่งเอ้ยยิงกันเลย เหมือนกันละเหมือนกันละ ฮะ เดี๋ยวมันแตกแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันนอนทัดกันหรอ slow motion ด้วย ไอ้ ฮะ ไปฝึกมาใหม่นะ เฮ้ยไม่ตาย ขอโทษพี่ What the fuck? เฮียแหลกใช่ไหม ตายซะ เวเลย ฮะ ตายซะขอโทษครับพี่ มันก็ได้แค่นี้นะไปฝึกมาใหม่ไปฝึกมาใหม่ซะ
ミッションクリアだ。
เฮ้ย แม่งเอ้ยเกือบแพ้ละ ไอ้โดนทีเดียวจะตายเลยอะไรวะ นายทำให้กูได้เอนะเนี่ย ไม่ไหวเลย ใช่วันนี้ ถ้างั้นวันนี้ก็ขอเลิกก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ถ้าชอบกดไลค์ใช่แชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยล่ะบ๊ายบาย